สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้เปิด episode เดิมที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ก็คืออยากสอน วันนี้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Google Map ที่ผมว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบแต่บางคนอาจจะทราบแล้วก็ได้นะ ก็คือเรื่องของการแชร์ location ครับ ผมว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบ อยากจะติดตาม ใครสักคนหนึ่งอาจจะแบบเป็นลูกเราเป็นญาติเราเป็นภรรเมียเรา <laughs> เป็นสามีเราอะไรประมาณนี้ผมว่า มันด้วยเหตุผลแล้วแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นของผมก็มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่าง location ระหว่างคุณภรรเมียกับผม เพราะบางทีเนี่ยผมก็ไปรับไปส่ง คุณภรรเมียเนี่ยเราจะได้รู้ครับว่าเธอกลับมาแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมาถึงไหนแล้วเราจะได้ไปรับถูกนะครับ ซึ่งการทำงานไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนครับ เราเข้าไปที่โปรแกรม Google Map นะครับแล้วก็เลือกไปที่โปรไฟล์ของเราเอง นะครับเลือกเรียบร้อยสังเกตดูครับมีหัวข้อที่ชื่อว่าการแชร์ตำแหน่ง เราเลือกที่เป็นการแชร์ตำแหน่งนะครับ สังเกตดูนะของผมตอนนี้บอกเลยว่าคุณภรรเมียก็ออนไลน์อยู่นะเพราะผมแชร์ไว้ เวลาที่เราแชร์เนี่ยเราสามารถจะกดไปที่การแชร์ใหม่ครับแล้วเราก็ป้อนเข้าไปได้ครับว่าเราจะแชร์ให้กับใคร ถูกไหมเป็นตัวเรื่องของตัวไอ้ Google Account ที่แต่ละคนคนนั้นเขามี นะครับเราสามารถจะแชร์ได้ แล้วเราเลือกได้ด้วยว่าเราจะแชร์ไประยะเวลานานแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ตรงนี้ผมบอกเลยว่าบางทีเราเอาไปใช้กับเพื่อนๆก็ได้นะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเพื่อนๆออกจากบ้านหรือยัง หรือว่าอยู่ตรงไหนเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน เราจะได้เห็นว่าเออเวลาขับรถกันบางทีหลงอะไรกัน เราดูได้ว่าแต่ละคนอยู่ไหน ไม่ต้องมานั่งคอยแชร์ location ผ่านทาง Line อะไรประมาณนี้เราดูได้แล้วเราก็ตั้งเวลาไว้ว่าเราต้องการจะแชร์แค่ไหน ผมสามารถบวกลบเข้าไปได้ว่าอยากจะแชร์กี่ชั่วโมงเห็นไหม หรือจนกว่าจะปิดฟีเจอร์นี้ซึ่งแน่นอนครับผมทำวิธีนี้กับคุณภรรเมียนั่นเอง เพราะว่าผมจะแชร์แบบต่อเนื่องถาวรนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำหรือในกรณีเรามีเลือกตัวอื่นตัวเลือกอื่นได้อีกนะครับว่าเราจะแชร์ด้วยลิงก์ไหมบางคนอาจจะไป access ผ่านลิงก์อะไรเงี้ยเราก็ทำได้นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เราทำทีนี้ เวลาที่เราแชร์ไปแล้วเนี่ยอีเมลมันจะถูกส่งไปหาคนที่เราขออนุญาตในการที่จะดู location เขานะครับ อย่างคุณภรรเมียผมตอนนี้ผมก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าเอออยู่ไหนอะไรเงี้ยสามารถเห็นแบตเตอรี่ได้ด้วย เห็นข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ไหน เป็นไงฟีเจอร์นี้ดูน่าสนใจไหมบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไว้สำหรับดูบุตรหลานก็ได้ว่าเออตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นประโยชน์อันหนึ่งที่วันนี้มาฝากไว้กับเพื่อนๆให้รับทราบกันเป็น tip and trick เล็กๆ น้อยๆให้เพื่อนๆเอาไปลองใช้กันดูครับ เที่ยวหน้าจะเจอกับอะไรรอติดตามครับสำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ ฝากไว้วันนี้สำหรับการแชร์ location ผ่าน Google Map ครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ